วันนี้น้องลูกประคำขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเมนูเด็ดๆ ของร้านแม่ประคำ บอกเลยว่าแต่ละเมนูอร่อยไม่ซ้ำกันเลยค่ะ เริ่มจากเมนูขึ้นชื่อของเรา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแม่ประคำ เนื้อเปื่อยนุ่ม น้ำซุปหอมลึก เคี้ยวสดใหม่ทุกวัน ใครลองกินแล้วจะติดใจ ต่อด้วยเมนูที่เหมาะสำหรับมาหลายคน ชุดหม้อไฟเนื้อรวมแม่ประคำ รวมทุกความอร่อยไว้ในหม้อเดียว ทั้งเนื้อตุ๋น เอ็น ลูกชิ้น เสิร์ฟมาในหม้อไฟร้อนๆ น้ำซุปเดือดปุดๆ ฟินตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย สำหรับสายแซ่บ กระเพราพริกแห้งแม่ประคำ ซอสพริกแห้งหอมๆ ผัดไฟแรงจนกลิ่นตีขึ้นจมูก เสิร์ฟในกระทะร้อนๆ ใส่ไข่ดาวเยิ้มๆ กระเพราพริกแห้งแม่ประคำ เผ็ดจัดจ้าน หอมถึงใจ ซี้ดได้ทุกคำ และใครที่ไม่ทานเนื้อก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระแม่ประคำ น่องไก่ตุ๋นเปื่อยนุ่ม ตีนไก่เปื่อยๆ ไก่ฉีกเนื้อแน่น มะระขมนิดๆ แต่ซุปหวานละมุน เข้มข้น ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหน แม่ประคำทำด้วยความตั้งใจทุกชาม พร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้คุณทุกสาขาเลยค่ะ